สวัสดีครับ พบกับนายก๋อง Channel อีกแล้วครับ
มื้อนี้วัตถุดิบของเราก็มี เห็ดบดค่ะ เห็ดบด สดๆ ค่ะ ดอกอ่อนๆ เลย มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนู แกงเห็ดบดค่ะ นี่ก็ปาดขาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาล้าง เตรียมสิแกงค่ะ มื้อนี้ก็สิแกงแบบง่ายๆ เลย แกงน้ำใสเฮานี่ล่ะค่ะ ใส่เห็ดลงไปแกงเลยค่ะ เห็ดบดที่เฮาตัดขาไว้ เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ มื้อนี้ก็ใส่ไข่มดแดงนำค่ะ ไข่ผาก ไข่น้อยมัน ปรุงค่ะ ปลาร้ากับเกลือเฮาใส่ไปแล้ว
คนหนึ่งเล่นเก่ง คนหนึ่งเล่นบ่เก่งปานใด